คุยกับบัญชาพิเศษสุดในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าไปเจอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับทุนสำรองระหว่างประเทศ ที่อยู่ในแต่ละธนาคารกลางของประเทศเกิดใหม่ครับ และแน่นอนครับว่าประเทศไทยก็อยู่ในกลุ่มประเทศเกิดใหม่ และสัญญาณที่ไม่สู้ดีจนถึงรู้สึกว่าเป็นกังวลก็คือว่า ทุนสำรองระหว่างประเทศที่ลดลงอย่างรวดเร็วนั้น จะส่งผลให้กับความสามารถในการที่จะไปแทรกแซงค่าเงินดอลลาร์ในสหรัฐ ซึ่งในอนาคตจะยิ่งแข็งค่าต่อไปเนี่ยกระสุนตรงนี้จะลดน้อยถอยลง น่าสนใจทีเดียวนะครับ เราเห็นข้อมูลตรงนี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่าในสื่อต่างประเทศก็มีการรายงานครับว่าจนถึงขณะนี้ข้อมูลล่าสุดเมื่อสิ้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านไปเนี่ยทุนสำรองระหว่างประเทศในประเทศที่เกิดใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในแถบเอเชียใต้อาเซียน และไทยเองก็อยู่ในตรงนั้นด้วยเนี่ยมีค่าเฉลี่ยลดลงเหลือเพียงแค่ประมาณ เจ็ด เดือนเท่านั้น ตัวเลขตรงนี้หมายความว่าถ้าเราไม่ได้ค้าขายอะไรเลยเนี่ยนะครับทุนสำรองระหว่างประเทศที่มีเงินดอลลาร์มีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถจะนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศได้ยาวนานถึงกี่เดือนกันแน่ ขณะนี้ไอ้ค่าเฉลี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับที่อยู่ในประเทศเกิดใหม่ทั้งหมดเนี่ยลดลงเหลือมาเพียงแค่ เจ็ด เดือนเท่านั้นเองครับ นี่เป็นข้อมูลล่าสุดที่เกิดขึ้นในกรกฎาคม ตรงนี้มันมีความน่ากังวลก็เพราะว่าถ้าจะเทียบกันก่อนหน้านี้ ทุนสำรองระหว่างประเทศในประเทศที่เกิดใหม่เนี่ยนะครับสามารถที่จะเลี้ยงดูประเทศเนี่ยเคยขึ้นไปถึง สิบหก เดือน เมื่อสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ และมันก็ลดน้อยถอยลงมาเหลือเพียงแค่ประมาณ สิบ เดือนเท่านั้นเองครับ และที่ล่าสุดปรากฏว่าเหลือเพียงแค่ เจ็ด เดือน นั่นหมายความว่าทุนสำรองระหว่างประเทศในประเทศที่เกิดใหม่นั้น อยู่ในระดับที่ต่ำสุดนับตั้งแต่เกิดวิกฤตการเงินเศรษฐกิจแฮมเบอร์เกอร์ของอเมริกาเมื่อปี สองพันแปด นั่นก็คือต่ำสุดในรอบเท่าไหร่ฮะ สิบสี่ ปีที่ผ่านมาครับ ทีนี้ความน่าสนใจมันก็อยู่ตรงนี้ครับว่าทำไมประเทศในแถบเอเชียใต้รวมถึงประเทศไทยในอาเซียนเนี่ยถึงได้มีอัตราของทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยลดต่ำลงอย่างน่าใจหาย เราต้องดูกันก่อนนะครับว่าพอลดต่ำลงอย่างน่าใจหายมันจะเกิดอะไรกันขึ้น แน่นอนครับว่าหนึ่งเรื่องของหน้าตักเงินระหว่างประเทศที่จะเตรียมไว้สำหรับที่จะไปแทรกแซงค่าเงินของตัวเองเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในยามที่ดอกเบี้ยขาขึ้นแรงและเร็ว รวมไปถึงเงินเฟ้อยังแก้ยากลำบาก และกว่าจะดึงเงินเฟ้อกลับขณะนี้ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สองถึงสอง ปีครึ่ง เพราะฉะนั้นหน้าตักที่มีอยู่ซึ่งต้องใช้เงินจากทุนสำรองระหว่างประเทศ มาแทรกแซงให้ค่าเงินแต่ละประเทศนั้น ไม่ผันผวนแข็งค่าจนเกินไป ไม่อ่อนค่ากันแบบชนิดที่ผู้ส่งออกก็ใจหายใจคว่ำหน้าตักตรงนี้สำคัญนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ผมก็เลยไปค้นข้อมูลข้อมูลมาเพิ่มเติมเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับว่าจริงๆแล้วทุนสำรองระหว่างประเทศในปีนี้เนี่ยถ้าเรามาแกะดูในแต่ละประเทศก็จะพบสิ่งที่น่าสนใจครับ ในแง่ของเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละของการลดลงทุนสำรองระหว่างประเทศนั้น ปรากฏว่าประเทศไทยมีทุนสำรองระหว่างประเทศในแง่เปอร์เซ็นต์ลดลงมากที่สุดเมื่อเทียบกับทั้งหมด หก ประเทศที่อยู่ในเอเชียใต้และในอาเซียน ปรากฏว่านะครับเมื่อเราเทียบทุนสำรองระหว่างประเทศสิ้นสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับอัตราณปัจจุบันเดือนกรกฎาคมที่ผ่านไปเนี่ยทุนสำรองของบ้านเราเนี่ยนะครับลดลงถึง ห้า จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดในเอเชียใต้และในอาเซียน อันดับที่สองเนี่ยนะครับก็คือประเทศมาเลเซียลบ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าทุนสำรองระหว่างประเทศของประเทศไทย นอกจากจะลดลงต่ำมากที่สุดใน หก ประเทศเอเชียใต้ แล้วก็อาเซียนแล้วยังลดมากที่สุดในกลุ่มประเทศอาเซียนอีกต่างหากครับ อันดับที่สามเนี่ยก็คือประเทศอินเดีย ทุนสำรองของอินเดียเนี่ยลดลงถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คือเป็นหนึ่งในเอเชียใต้นั่นเองครับ อันดับที่สี่ก็คือประเทศฟิลิปปินส์ลงไป สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามต่อมาด้วยอินโดนีเซียลบ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเกาหลีใต้เนี่ยลดลงไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็แสดงว่าเกาหลีใต้มีทุนสำรองระหว่างประเทศลดน้อยลงมากที่สุดในบรรดา หก ประเทศที่พูดถึง นั่นคือร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าจะเห็นชัดเจนก็คือแล้วเม็ดเงินมูลค่าจริงๆเนี่ย ลดลงมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ปรากฏว่าทุนสำรองระหว่างประเทศของประเทศไทยนี่นะครับก็ลดลงมากเป็นอันดับสองใน หก ประเทศที่ผมพูดถึงไปเมื่อสักครู่ อินเดียนี่มาที่หนึ่งเลยครับในการที่ทุนสำรองระหว่างประเทศของเขานั้นลดลงไปถึง แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดดูสิครับว่าหน้าตักนี่หายไปประมาณ สาม ล้านล้านบาทนะฮะส่วนประเทศไทยมาอันดับสองครับเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะนี้ทุนสำรองบ้านเรานั้นหดหายไปถึง สามหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหายไปประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านล้านบาทนะครับ เราเคยภูมิใจว่าประเทศไทยนั้นมีทุนสำรองระหว่างประเทศมากอยู่ในอันดับต้นๆของโลกพอจะจำกันได้ไหมครับผมมีข้อมูลให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นนะครับว่าถอยกลับไปเมื่อตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ช่วงประมาณ เก้า เดือนที่ผ่านมากองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยเขาก็เปิดเผยนะร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าทุนสำรองบ้านเราหรือหน้าตักแบงก์ชาติเนี่ยนะครับอยู่ที่ สองจุดสี่หก แสนล้านดอลลาร์สหรัฐแม้ถ้าใช้อัตราแลกเปลี่ยนตีซะว่าช่วงนั้นยังไม่อ่อนขนาดนี้ถึง สามหก สามเจ็ด เนี่ยเราเคยมีทุนสำรองระหว่างประเทศเมื่อ เก้า เดือนที่แล้วเนี่ยสูงถึง แปดจุดหนึ่งเจ็ด ล้านล้านบาทแล้วเราก็รู้สึกว่ามั่นคงภูมิใจไปมากกว่านั้นเพราะทุนสำรองระหว่างประเทศเมื่อตุลาคมของแบงก์ชาติเนี่ยคิดเป็นอันดับ สิบสอง ของโลก ก็ถือได้ว่าน่าจะสบายใจได้ในระดับหนึ่งแต่นั่นคือตุลาหกสี่ครับพอเวลาผ่านไปถึง เก้า เดือนมาถึงกรกฎาคมท่านผู้ชมครับทุนสำรองระหว่างประเทศจากที่เคยมีสถิติสูงสุด ถึง แปด ล้านล้านบาทกว่าหรืออันดับ สิบสอง ของโลกตอนนี้หายไปถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน เก้า เดือนผ่านไปและในที่สุดตอนนี้ทุนสำรองระหว่างประเทศในเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะครับเราก็ลงมาเหลือเพียงแค่ สองจุดหนึ่งแปด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ก็ถือว่าเป็นการลดลงที่เฉลี่ยแล้วเดือนละประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครึ่ง อะไรล่ะครับที่ทำให้ทุนสำรองระหว่างประเทศเราลดลงขนาดนั้น หน้าตักเอาไว้ไปแทรกแซงค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ นับตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วต้นปีนี้จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับเงินดอลลาร์สหรัฐกับเงินบาทของเรานั้นร่วงอ่อนค่าลงมาต่อเนื่อง จนกระทั่งเงินบาทของเราเนี่ยร่วงลงมาแตะประมาณถึง สามสิบหก กว่าๆและไปถึง สามสิบเจ็ด ต้นๆในตลาดซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนที่อยู่ต่างประเทศและนั่นก็หมายความว่าเป็นเงินบาทที่อ่อนค่าลงมาในรอบหลายทศวรรษเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นยิ่งเงินบาทอ่อนแต่ถ้าถ้าจะทำไม่ให้อ่อนก็ต้องมีเอาหน้าตักดอลลาร์เข้าไปซื้อนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เกิดขึ้นประเด็นที่สองก็คือว่าบ้านเราโดยแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยแบบชนิดที่เลี่ยงเลี้ยงเย็นเย็นค่อยเป็นค่อยไปเพราะเนื่องจากว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยคงมองแล้วครับว่าต้องการอยากให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจมาก่อนก่อนที่จะไปขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือไปมองเรื่องของเงินเฟ้อซึ่งมันจะกลับฉากกลับหลังกันเลยนะครับกับโลกตะวันตกซึ่งขณะนี้มีภาวะเงินเฟ้อที่พุ่งสูงในรอบหลายทศวรรษจนทำให้เขาพุ่งเป้าไปที่แก้เงินเฟ้อก่อนยอมเจ็บยอมแลกกับภาวะเศรษฐกิจแม้จะเข้าสู่ถดถอยจะบางจะเบาหรือจะหนักก็แล้วแต่โจทย์นั้นคนละม้วนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นจากสิ่งที่ผมพูดถึงก็คือว่ายิ่งเราขึ้นดอกเบี้ยช้ามากน้อยแค่ไหนในขณะที่อเมริกาเนี่ยจะยิ่งขึ้นดอกเบี้ยแรงและเร็วอย่างต่อเนื่องจนกระทั่ง ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนจะได้เห็น jumbo rate หรือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งที่สามติดต่อกันเรียกว่าแฮตทริกดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนี่คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในอเมริกาและนั่นยิ่งจะทำให้ทำไมฮะอัตราดอกเบี้ยซึ่งอยู่ห่างกันมากขึ้นไปเรื่อยๆปัจจุบัน ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ของบ้านเราในขณะที่อเมริกาก่อนจะถึง ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนอยู่ สองถึงสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากว่าขึ้นไปอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และยังมีการประชุมอีกสองรอบที่เหลือซึ่งคาดว่าจะขึ้นอีกครั้งละ ศูนย์จุดห้า นั่นก็หมายความว่าสิ้นปีนี้ดอกเบี้ยอเมริกาก็จะไปจ่อเกินกว่าสามและจะขึ้นไปเหนือ สี่เปอร์เซ็นต์ ในต้นปีหน้าส่วนบ้านเราก็มีการคาดการณ์ว่าจะขึ้นอีกประมาณสองรอบรอบละสลึงปีนี้ก็คงจะได้เห็นดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยนะครับขึ้นไปอยู่แถวๆประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าๆเห็นไหมครับว่าช่วงทางมันมากแค่ไหนและที่สุดก็จะเกิดปัญหาเรื่องของบาทเทียบดอลลาร์ตามมาในอนาคตนะครับสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะครับนอกจากว่าการมองเรื่องของทุนสำรองระหว่างประเทศที่ลดลงตรงนี้ก็ดูจะกลายเป็นความกังวลเหมือนกันนะครับปัจจุบันเนี่ยเราจะพบว่าทุนสำรองระหว่างประเทศของประเทศไทยเนี่ยนะครับเมื่อเอาไปเทียบกับมูลค่าของเศรษฐกิจประเทศไทยหรือว่า จี ดี พี เราลดลงจากที่เคยมี สี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี มาเหลือเพียงแค่ สี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เท่านั้นเองครับเท่ากับว่างานนี้เนี่ยนะฮะ ด้วยการที่ดอกเบี้ยขึ้นแรงและเร็วของโลกตะวันตก อัตราแลกเปลี่ยนดอลลาร์ได้เปรียบและทรงพลังมาถึงสองปีและจะไปต่ออีกประมาณสองปีเป้าเงินเฟ้อที่ลากที่จะเอาเข้ากับเข้าฝักให้อยู่ในเป้าหมายต้องใช้เวลาอีกสองปีกว่า ดูเหมือนจะแลกกลับมาด้วยหน้าตักของธนาคารกลางในแต่ละประเทศที่อยู่ในเอเชียใต้และก็ใน อาเซียนด้วยกันครับ จริงๆ ถ้าเราไล่เรียงไปเนี่ยเราก็จะพบว่าทำไมประเทศอื่นถึงมีทุนสำรองระหว่างประเทศนั้นลดต่ำลงมากกว่าประเทศไทย อย่างเช่น มาเลเซีย อินเดีย ฟิลิปปินส์ อินโด แล้วก็เกาหลีใต้ ประเทศพวกนี้กระตุกดอกเบี้ยขึ้นทุกรอบในการประชุม และแต่ละครั้งก็ขึ้นกันแบบว่าสุดๆกันไปเลย เช่น เกาหลีใต้ก็เคยขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มากสุดเป็นประวัติการณ์ และข้อมูลของเกาหลีใต้นั้นก็ขึ้นดอกเบี้ยกันอย่างชนิดที่ สี่ถึงห้า ครั้งติดต่อกันเข้าไปละ ยังไม่นับรวมอินเดียเองก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรูปีอ่อนค่า จนในที่สุดก็ต้องเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วและแรงเหมือนกัน แต่ในขณะที่ประเทศไทยเพิ่งจะปรับดอกเบี้ยขึ้นมา ช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้าน ช้ากว่าโลกตะวันตก และช้ากว่าประเทศที่มีดอกเบี้ยที่ทรงพลังอย่างเช่นอเมริกา ในขณะเดียวกันสื่อต่างประเทศอย่างเช่นสำนักข่าวบลูมเบิร์กเนี่ยก็เพิ่งออกข้อมูลไปเมื่อสองวันนะครับ บอกว่าถ้าจะมองกันจริงๆแล้ว หรือพยายามอ่านใจกันแล้วเนี่ย สื่อบลูมเบิร์กยังบอกเลยนะครับว่าดูเหมือนว่าประเทศไทย ซึ่งในการดูแลของธนาคารกลางบ้านเรานั้นกำลังจะมองเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน หรือการดูแลค่าเงินนั้น เปรียบเสมือนกับความเสี่ยงนิดๆในเชิงของสุ่มเสี่ยง หรือออกจะมองว่า มา ลองเบ็ดกันดูเลย หรือว่าลองต่อรองกันดูเลยว่าการขึ้นดอกเบี้ยช้า ขาหนึ่งก็ช่วยเศรษฐกิจไทยค่อยๆฟื้นตัว แต่ขาหนึ่งก็คือว่ายอมใช้หน้าตักเข้าไปสู้กับเงินดอลลาร์ แต่อีกขาหนึ่งเราก็จะเห็นว่าข้อมูลทั้งหมดที่ฟ้องออกมานั้น ขณะนี้ทุนสำรองระหว่างประเทศในประเทศเกิดใหม่ ที่อยู่ในเอเชีย และก็เอเชียใต้นั้นกำลังเผชิญปัญหาลดต่ำลงอย่างน่ากังวลนะครับ แน่นอนครับว่าในแง่ของการที่ทุนสำรองระหว่างประเทศนั้นลดมากลดน้อยแค่ไหนอย่างไรเนี่ยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนปัจจุบันก็เคยออกมาบอกนะว่าเหตุผลปัจจัยอะไรที่ทำให้หน้าตักของแบงก์ชาตินั้นลดบ้างขึ้นบ้างเนี่ยนะครับก็อย่างเช่นตีมูลค่าสินทรัพย์เป็นเงินดอลลาร์สหรัฐคำว่าสินทรัพย์ในที่นี้ก็หมายถึงสกุลเงินต่างๆที่อยู่ในตะกร้าเงินของแบงก์ชาติต่อมาก็เกี่ยวกับเรื่องของก็เพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนของประเทศไทยนั้นเป็นแบบลอยตัวที่มีการจัดการนี่เป็นภาษานักเศรษฐศาสตร์ความหมายก็คือว่าให้ลอยตัวได้แต่ก็จะมีแทรกแซงแน่นอนครับถ้าหากว่ามันผันผวนและปัจจัยสุดท้ายที่ทำให้หน้าตักขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยนะครับก็คือผลตอบแทนจากการเอาทุนสำรองระหว่างประเทศเนี่ยไปลงทุนหาผลตอบแทนหรือ yield หรือ return of investment ในแต่ละสินทรัพย์ประเภทต่างๆซึ่งถ้าหากว่าไปลงทุนแล้วปรากฏว่าสุทธิออกมาเป็นกำไรเนี่ยนะครับผลสำรองโทษนะฮะทุนสำรองเองก็จะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าติดลบทุนสำรองก็จะลดลงนี่เป็นสามปัจจัยที่ทำให้ทุนสำรองระหว่างประเทศของไทยและประเทศอื่นๆเนี่ยขึ้นหรือลงตามจังหวะเวลานั่นเองครับ แต่แน่นอนครับวันนี้ผมนำเรื่องนี้มาเล่าให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับว่าในสถานการณ์ที่ดอลลาร์ทรงพลัง ดอกเบี้ยทิ้งห่าง เงินเฟ้อไม่ถึงจุดสูงสุด อย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยหักปากกาเซียน ไม่ว่าจะเซียนไหนก็แล้วแต่นักวิเคราะห์นักกลยุทธ์นักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกที่พยายามบอกว่าดอกเบี้ยขึ้นถึงจุดสูงสุดแล้วผ่านจุดสูงสุดแล้ว แม้แต่นักวิเคราะห์ที่อยู่ในแถบเอเชียในอาเซียน ก็บอกว่า เงินเฟ้อถึงจุดสูงสุดแล้วผ่านจุดสูงสุดแล้ว สิ่งนี้ไม่ได้เป็นเครื่องรับประกันเลยครับเพราะแม้แต่เงินเฟ้อในอเมริกาเดือนสิงหาคมก็ยังเพิ่มสูงกว่าเดือนก่อนหน้านั้นและถ้าเทียบช่วงเดียวกันในปีที่แล้วก็ขึ้นไปถึงระดับกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเหนือกว่าความคาดหมาย นั่นก็คือสัญญาณที่ไม่สู้ดีละครับยิ่งทำให้ดอกเบี้ยถีบตัวห่างมากยิ่งขึ้นสำหรับสหรัฐอเมริกาเงินเฟ้อยังไม่สุดและที่สำคัญเมื่อเราเองก็พยายามที่จะประคองเศรษฐกิจโดยการขึ้นดอกเบี้ยช้าช้าช้าต่อไป เพื่อที่จะใช้หน้าตักของเราเป็นตัวเดิมพันในการที่จะรักษาอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็พยุงเกี่ยวกับเรื่องของรายได้เข้าประเทศอีกตัวหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นตัว ไม่เชิงพนัน แต่ว่าจะเป็นตัวที่ ใช้หน้าตักจากเงินตราของนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาในประเทศเก็บไปในทุนสำรองระหว่างประเทศความหมายก็คือว่าก็คงจะลุ้นกันแหละครับว่าถ้าปีนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาถึงสิบล้านคนนึกภาพออกไหมฮะต่างชาติเข้ามาเที่ยวไทยก็ต้องขนเงินตราต่างประเทศเข้ามาธนาคารในประเทศไทยก็คงจะมองตรงนั้นครับว่าเล่นหน้าตักตรงนี้โดยคาดหวังว่าต่างชาติจะเข้ามาเยอะทุนสำรองระหว่างประเทศก็จะขึ้นขณะเดียวกันเครื่องยนต์ของการส่งออกก็ได้แต่หวังว่าถ้ายิ่งส่งออกได้มากขึ้นก็ยิ่งจะมีเงินตราต่างประเทศเข้ามาเติมมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าจากสถานการณ์สองอย่างจากนี้ไปก็ต้องลุ้นทีเดียวนะครับว่าในที่สุดแล้วสิ้นปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาที่สิบล้านคนได้จริงหรือไม่ขณะนี้ประมาณห้าล้านกว่าๆเหลืออีกสามเดือนครึ่งที่ต้องปั๊มให้ถึงสิบล้าน ในขณะเดียวกันการส่งออกบ้านเราแม้ตัวเลขในช่วงประมาณร่วม หกเจ็ด เดือนจะโตกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้กำลังเจอกับสภาวะที่เรียกว่าลูกค้าปลายทางเริ่มผ่อนกำลังในการซื้อของจากต่างประเทศเพราะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเฟ้อและเศรษฐกิจกำลังถดถอย เพราะฉะนั้นแล้วถ้านักท่องเที่ยวไม่เข้ามาตามเป้าสิบล้าน ไม่มีความโชคดีจากจีนแผ่นดินใหญ่เปิดประเทศในช่วงปลายปี และถ้าการส่งออกอยู่ในภาวะเริ่มชะลอตัวลงไอ้เจ้าทุนสำรองระหว่างประเทศที่จะเข้าหน้าตักประเทศไทยก็จะลดน้อยถอยลง และประกอบกับปัจจุบันขณะนี้อย่างตัวเลขล่าสุดที่พูดไปว่าทุนสำรองระหว่างประเทศประเทศไทยนั้นในแง่เปอร์เซ็นต์ลดลงมากที่สุดในหกประเทศในแง่ของมูลค่าลดลงเป็นอันดับสองของในหกประเทศและเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียน เรื่องนี้จึงกลายเป็นเรื่องที่แม้จะไกลตัวคนไทยแต่มันใกล้ตัวมากเวลาเรานึกถึงช่วงของวิกฤตต่างๆโดยเฉพาะค่าเงินที่เราครั้งหนึ่งในเจอในตอนปี สี่สิบ แต่ตอนนั้นเป็นค่าเงินที่เราตรึงไว้กับดอลลาร์โดยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทั้งดุลการชำระ ดุลการค้าและก็หนี้ที่กู้ยืมในยุคปี สี่สิบ แต่สำหรับโจทย์ในปีนี้มันคนละเรื่องก็จริงแต่ความน่ากังวลก็ตรงอยู่ที่ว่า เราจะใช้หน้าตักของเราได้ยาวนานแค่ไหน ได้ต่อเนื่องแค่ไหน ที่เราสามารถจะทำให้เงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐนั้น ไม่ผันผวนจนเกินไป และก็ยังมีหน้าตักพอที่พอจะสู้กันได้ในระยะยาวประมาณ สองถึงสาม ปี กับการที่ดอกเบี้ยจะขึ้นแล้วเงินเฟ้อจะเข้าฝัก เราจะมีหน้าตักทางด้านรายได้เข้ามามากแค่ไหน ก็คือรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติจะเข้ามาตามเป้าไหม รายได้จากการส่งออกซึ่งตลาดกำลังชะลอตัวจะเข้ามาเติมเต็มหรือเปล่า เพราะฉะนั้นจนถึง สาม เดือนข้างหน้า เราควรจะกลับมาดูตัวเลขกันนี้อีกนะครับว่า ทุนสำรองระหว่างประเทศโดยเฉลี่ยที่ใช้ในการสั่งสินค้าเข้ามา โดยที่ไม่ได้ทำค้าขายอะไรเลยเนี่ยจะดีขึ้นจากค่าเฉลี่ย เจ็ด เดือน ซึ่งถือว่าตอนนี้ย่ำแย่และตกต่ำที่สุดในรอบ สิบสี่ ปี กลับไปเป็นเหมือนเมื่อ สิบ เดือนและ สิบหก เดือนในปี สองพันยี่สิบ เดือนสิงหาคมกันหรือไม่ ทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจความสามารถในการบริหารจัดการ และการมองหน้าตักของเราไปสู่ข้างหน้า เรียกได้ว่ามันเป็นเดิมพันที่น่าจับตามองทุกวินาทีครับ แต่อย่างน้อยขณะนี้ทั่วโลกก็เริ่มรู้แล้ว คนอ่านข่าวเศรษฐกิจก็รู้แล้ว คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวงการอัตราแลกเปลี่ยนก็รู้กันแล้ว และพี่น้องประชาชนคนไทยก็น่าจะรู้จากคลิปนี้ด้วยว่า ตอนนี้ทุนสำรองระหว่างประเทศของไทยนั้น เราลดลงอย่างมากในแง่ร้อยละมากที่สุดใน หก ประเทศของเอเชียใต้และอาเซียน เราลดลงเป็นอันดับสองในแง่ หก ประเทศของเอเชียใต้และอาเซียนจากอินเดีย แต่ว่าเราลดลงในแง่ของมูลค่ามากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียน เรื่องนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ หากท่านผู้ชมคิดว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง YouTube ของเรา รวมไปถึงกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook BTimes กันด้วยนะครับ คุยกับบัญชาจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างนี้ ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันอยู่ตลอดเวลา เพราะเป็นปีที่ยากลำบากจริงๆ ทั้งเศรษฐกิจในประเทศ เป็นปีที่ท้าทายจริงๆ ในแง่เศรษฐกิจระหว่างประเทศ และโดยเฉพาะยิ่งดอกเบี้ยทิ้งห่างขึ้นเร็ว บ้านเราขึ้นช้า มัวแต่ค่อยๆไป และแลกกับหน้าตักในการหวังจะฟื้นเศรษฐกิจจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามา และส่งออกที่จะเพิ่มขึ้น ซึ่งกำลังเจอกับปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อต้นทางต่างประเทศ และเศรษฐกิจต่างประเทศที่เขาขึ้นโตเร็วขยายตัวและกำลังตกลงแล้ว ขณะที่เราเพิ่งจะฟื้นขึ้นมา ทั้งหมดนี้คือคุยกับบัญชาในวันนี้ครับ